สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคุณครูมีวิดีทัศน์ให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะและจะมีคำถาม หลังจากที่นักเรียนได้ดูเสร็จนะคะจะมีให้นักเรียนตอบคำถามสองข้อนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
คุณก็รู้ว่าผักและผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย เดี๋ยว จะกินเลยเนี่ยแน่ใจเหรอว่าสะอาด เป็นไงสะอาดไหม
งั้นเช็ดซะหน่อย
ไม่ใช่ครับ
เอ้า
เอาไปล้าง สะอาดแล้ว
ยังไม่สะอาด
เอ้า
แล้วจะให้ทำยังไง
ทำแบบนี้ดีกว่าดูนี่ วิธีล้างผักและผลไม้ที่ถูกต้อง ก่อนจะล้างต้องเตรียมผักและผลไม้ให้พร้อมผลไม้ล้างทั้งผลนั่นแหละ ผักหัวปอกเปลือกและตัดส่วนที่ทานไม่ได้ออก ผักรากก็ทำเหมือนผักหัว ส่วนผักใบคลี่ใบออกแล้วเคาะดินที่ติดอยู่ทิ้งไป ผักและผลไม้พร้อม ต่อไป ล้างผักด้วยน้ำไหลผ่าน เริ่มจากแช่ผักและผลไม้ในน้ำสะอาดแค่สองนาที แล้วเปลี่ยนมาใส่ตะกร้าหรือตะแกรงเปิดน้ำให้ไหลผ่าน เพราะน้ำจะช่วยชะล้างสารตกค้างที่ติดอยู่ให้ไหลออกไป เอ่อ นั่นก็แรงไป เปิดเบาๆก็สะอาดแค่ใช้มือช่วยถูเบาๆประมาณสองนาทีก็ได้กินผักที่สะอาดปลอดภัยขึ้นแล้ว
สะอาด
ดีเนอะ
ขอบอกเลยว่าวิธีเนี้ยสะดวก ง่ายแถมประหยัดด้วยบ้านไหนๆก็ทำได้แต่ถ้าอยากจะ advance ไปกว่านี้ต้องนี่ ล้างผักด้วยน้ำส้มสายชู
เยอะนะ
ใช้ไม่เยอะหรอกครับแค่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรซึ่งจะเท่ากับน้ำเปล่าขวดใหญ่เกือบสามขวดแช่ทิ้งไว้แค่สิบนาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด
ทำไมต้องน้ำส้มสายชูด้วย
เพราะความเป็นกรดของน้ำส้มสายชู สามารถชะล้างสารตกค้างได้ดีกว่าน้ำเปล่า
เก่งมากพ่อ แถมอีกวิธีภาพมา เจเปิลประสบการณ์ล้างผักมากว่าสาม
เร็วๆหน่อย รีบ
อืมขอโทษครับ ล้างผักด้วยเบกกิ้งโซดาหรือผงฟู
วิธีนี้เหมาะกับการล้างผักทีละมากๆ อย่างในร้านอาหารยันร้านรถเข็น เริ่มจากการใส่ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร
เชิญต่อเลยครับ
เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู เป็นตัวออกซิไดซ์สามารถแตกตัวทำปฏิกิริยากับสารเคมี ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชให้เสื่อมสภาพได้ ทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
ขอบคุณครับเจเปิล สรุปง่ายๆ ล้างผักก็เหมือนล้างมือก่อนรับประทานอาหารนั่นแหละครับ ควรทำทุกครั้งเพื่อความสะอาดปลอดภัย ซึ่งยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้เราได้กินผักอย่างปลอดภัย เช่น กินผักตามฤดูกาล ปลูกผักกินเองที่บ้าน หรือถ้าไปกินข้าวนอกบ้าน ก็ควรเลือกกินผักประเภทต่างๆให้หลากหลาย
ครับแป๊บหนึ่ง
เพราะผักที่สะอาดนั้น
จะทำให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการกินผัก
ดีครับ
เพราะไฟเบอร์ในผักนั้นจะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด คอยกำจัดสารพิษในลำไส้ออกจากร่างกาย
นี่ก็ดี เห็นไหม พอล้างผักได้กินผักผลไม้ปลอดภัย อะไรอะไรมันก็ดี ง่ายๆ แค่เลือกวิธีที่เหมาะกับคุณ
อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์นะคะคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนด้วยนะคะ เรื่องที่นักเรียนฟังและดูนั้นเกี่ยวกับอะไรค่ะอ่ะนักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คำตอบค่ะการล้างผักและผลไม้อย่างถูกวิธี ต่อไปคำถามที่สองค่ะเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียน อ่าคำตอบนะคะการล้างผักผลไม้อย่างถูกวิธีจะช่วยลดสารตกค้างต่างๆเพื่อการบริโภคผักผลไม้อย่างปลอดภัยและได้ประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ อ่ะ เข้าเนื้อหากันเลยนะคะนักเรียนการพูดแสดงความรู้เป็นการถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ให้ผู้อื่นได้รับรู้โดยการพูดซึ่งสะท้อนจากความรู้และประสบการณ์ที่ได้พบเห็นด้วยการพูดให้ผู้อื่นฟัง การส่วนการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นการพูดขยายความจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยอธิบายหรือแสดงความคิดเห็นประกอบเรื่องนั้นอย่างมีเหตุผลค่ะ อ่ะสรุปความหมายนะคะการการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นนะคะ เป็นการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งควรพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะก่อนที่จะพูดหรือแสดงความคิดเห็นค่ะ หลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นนะคะ หนึ่ง ศึกษาเรื่องที่จะสนใจพูดให้เข้าใจชัดเจน สอง กล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อนแล้วจึงกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็นโดยใช้เหตุผลและหลักฐาน สาม ควรพูดในเชิงสร้างสรรค์และมีข้อเสนอแนะ สี่ มีมารยาทในการพูดด้วยพูดด้วยภาษาที่สุภาพไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรง ห้า ควรเขียนแบบร่างก่อนพูดนะคะแล้วตรวจสอบปรับปรุงสำนวนภาษาให้ถูกต้องค่ะ ข้อคำนึงในการพูดนะคะ หนึ่ง คิดให้ดีก่อนพูด สอง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สาม มีเหตุผลโดยยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริง สี่ เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องไม่วกวน ห้า เนื้อหาที่จะพูดเป็นเชิงสร้างสรรค์ หก หลีกเลี่ยงการพูดเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำท้ายบทเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนสรุปหลักการพูดแสดงความรู้และความคิดเห็นโดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะคะ นักเรียนจะทำเป็น mind mapping หรือว่า diagram ก็ได้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ